สวัสดีครับงานเจ้าหน้าที่ครับเด้อ ได้เห็นงานแล้วพี่น้องครับ หยุดมาเดือน หนึ่งเต็มๆพี่น้องครับ ทั้งฝนทั้ง ล้อน้ำลงพี่น้องน้ำขึ้นเฮ็ดเขื่อนมาเลยพี่น้องลูกพี่เลยสั่งเหล็กมาเมื่อนี้ หยุดประมาณ เดือนหนึ่ง ผูกเหล็กพี่น้องเมื่อนี้ผมดัดเหล็ก แค่ตะแกรงพี่น้อง กว้าง1.50 เมตรสูง2 เมตรพี่น้อง อันนี้สูง2 เมตรงอข้างหนึ่งนะพี่น้องนะงอข้างหนึ่ง เด็กน้อยกำลังผูกอยู่ ผูกแผ่นประมาณ25 แผ่นพี่น้อง นี่ผูกเสร็จแล้วส่วนนี้ผูกเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ ผูกตะแกรง สิเทแผ่นสำเร็จพี่น้อง ผมได้ดัดเหล็ก แต่เช้าแล้วพี่น้องครับอันนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะมืดมาพี่น้องมืด สิฮอด บ่ายบุบุยานบ่เคยอยู่พี่น้องมืดมาแล้ว นี่เด็กน้อยตัดเสร็จแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่พอหรอกพี่น้องขาดเรือสำใดบ่ฮู้เดี๋ยวต้องรอให้ผูกใกล้ๆเสร็จก็มาเบิ่งว่าเรือ ขาดสำใดเดี๋ยวเขามาตัดพี่น้อง นี่ผม มีหน้าที่ดัดเหล็กพี่น้องมื้อนี้ ดัดเหล็ก ก็ดัดเสร็จไปบางส่วนแล้วล่ะให้เด็กน้อยผูกอยู่เด็กน้อยกำลังผูกกัน อยู่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพแบบ นี่ดีๆนะพี่น้อง พากันดูแลสุขภาพให้ ดีๆอย่า ตากฝนโดยที่บ่จำเป็นนะพี่น้องเด้อถ้าตากฝนก็ เข้าบ้านอาบน้ำถ้ากินยุงกินยาเรียบร้อยพี่น้องกันไว้แก้ไขแก้หวัดก็ว่ากันไปพี่น้อง ตอนนี้มัน อากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็ดูแลสุขภาพกันเอา วิหาร Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่กดติดตามกด เบิ่งกด ไลค์ให้วิหาร Channel ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณที่เป็นแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ วิหาร Channel ก็ เฮ็ดประทันเก่งเนาะพี่น้องครับมีอันนี้ก็เฮ็ดงานตรงนี้ก็ถ่ายตรงนี้แหละให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ อยากกลับไปอยู่บ้านไปถ่ายแบบ พี่ๆน้องๆที่ นำทงไฮ่ทงนา หาปูหาปลาใส่บอกใส่เบ็ดเด้อพี่น้องครับ นี่มีภารกิจอยู่ทั้งนี้อยู่ ลูกอะ ยังว่าเป็นฟางเป็นฝายเรียบร้อยพี่น้อง ให้ลูกมีการมีงานเรียบร้อยก็จะได้ ขึ้นไปบ้านพี่น้องไปอยู่บ้านพุ่นละ อยู่บ้านเฮาพุ่นละอยู่อำนาจเจริญนะพี่น้อง นี่ผูกเสร็จแล้วตอนนี้ผูกเสร็จเด็กน้อยเป็นคน ฟังพุ่นพี่น้อง ฟังเพื่อนบ้านเฮาพุ่นละฟังพม่า เขาไปงานก็เฮ็ดงานดีอยู่พี่น้อง กำลังฟังวิทยุทางบ้านเขาพี่น้อง ฟังคลิปทั้งหยังอยู่บ้านเขาพุ่นละฟังเพิ่นเว้ากัน คล้ายๆธรรมะบ้านเฮาพี่น้อง เนี่ยกำลังโซนอยู่ ใกล้ที่เที่ยงแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 11:42 นาทีพี่น้อง มื้อเช้านี่ฮ้อนพี่น้องนี่มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยน่ะ มืดมาละ มืดมาแต่ไกลเลยพี่น้องเอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้งานช่องนะขอบคุณหลายที่เป็นกำลังใจพี่น้องครับอันนี้ผมเฮ็ดหลังคาพี่น้องเฮ็ดหม่องกันแดด ช่วงเช้าแดดแห้งเลยพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ